ขณะเดียวกันอ่ะเมื่อกี้คอมเมนต์ที่ขึ้นมาแล้วก็มีดาวค้างไว้เนี่ยนะฮะคุณทิวาพลนะครับคุณทิวาพลสังขพันธ์ซึ่งเป็นอะไรอ่ะ
อืม
GM Official Asia อะไรสักอย่าง
โอ้ชื่อเขายาวมาก
ชื่อยาวๆหน่อยนะตำแหน่ง
ไม่ถึงเอเชียไม่ถึงเอเชีย
ตำแหน่งยาวๆหน่อยนะฮะ
ครับ
The Big of Thailand Football อะไรประมาณนี้แหละ
Thailand Football of Japan
ประมาณนี้นะฮะตำแหน่งจะเป็นทางการนี่ผมว่าเราเคยเล่าให้ฟังกันละนะครับอันนี้ก็อำกันคุณทิวาพลคอมเมนต์มาว่าพี่เดือนหน้าเนี่ยผมน่าจะกลับไทยนะ
ครับ อ่าครับ ครับ
แต่ยังไม่พูดฮ่าฮ่านี่คือลีลาเลย
อืม
ลีลาของทูตลูกหนัง
อันนี้ไม่มีใครถามอะไรสักอย่างเลยนะบอกว่าจะกลับเมื่อไหร่นะ
มีไม่มันมีคอมเมนต์อยู่มีคอมเมนต์
อ๋อเหรอ
แฟนรายการเขาบอกว่า
ครับ
วันนี้มีข่าวว่า
ครับ
สุภโชคกับสุพนัทเนี่ย
อืม
เขาจะปล่อยไปคู่เลยไปเจลีกคู่เลย
อืมอืม ครับ
นี่ไงวันนี้ข่าวสุภโชคสุพนัทสองพี่น้องจะไปซัปโปโรคุณปูช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าจะเป็นจริงไหมคุณ
ครับอ่า
สุนทวัฒน์นะฮะ
ครับ
คุณทิวาพลเขาก็เลยบอกว่าผมอะจะกลับเดือนหน้านะพี่แต่ยังไม่พูด
อ่าแต่ยังไม่พูด อ่า
โอ้โห
หล่อไหม
หล่อมากเลยนะฮะ
<laughs>
คุณจะไม่บอกแล้วอยากให้รู้ทำไมหลอกให้อยากแล้ว
อ่า ครับ
จากไปนะฮะ
ครับ
อ่ะก็ไม่พูดผมก็ไปถามแล้วกันตอนแรกว่าจะโทรหานะแต่ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ให้พี่ๆก็อยากพูดก่อน
ถ้าบอกว่า เดือนหน้าผมจะกลับไทยครับเจอกันกินข้าวครับอันนี้โอเคอันนี้ผมไม่พูดครับเออ <laughs> ครับ
เอาแต่ว่าอ่ะไม่พูดนะผมเดาเอานะ นี่ไม่เกี่ยวคุณพี่นะคุณพี่ไม่ให้สัมภาษณ์นะ
อืม ครับ
คุณที่จะกลับมาเอานักบอลไทย
ก็อาจจะมาพร้อม GM อ่า ครับ
ก็มาดูนักฟุตบอลไทยแล้วไปตกลงกันนะครับเต็งหนึ่งอ่ะนะฮะถ้าทิวพลไม่พูดผมบอกเลยว่าเป็นสุภโชคสารชาติ
ใช่ครับ อืม ครับ
นะ
อืม
แต่ถ้าจะไปกับสุพนัทผมว่าไม่ง่ายเพราะว่าบุรีรัมย์จะยอมปล่อยไปทีเดียว2คนเหรอ
ใช่
ผมว่าคือก็โอเคไปพี่น้องกันนะครับก็อาจจะปล่อยไปคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามทิวพลเนี่ยในฐานะที่เป็น
ครับ
ทูตลูกหนัง
ครับ
ของญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะฮะจะมาเอานักฟุตบอลไทยไปอย่างแน่นอนนะครับ
ครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งคน
ไม่ต่ำกว่า1คนนะครับ
<chuckles>
พอเดินทางมาถึงปั๊บเนี่ยจะบินไปที่บุรีรัมย์ก่อนอันนี้ผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณทีนะเพราะเขาไม่พูด
ครับ อืม ครับ
ผมสันนิษฐานเอาว่าเขาจะบินไปบุรีรัมย์ก่อน
อ่า ครับ
แล้วก็ไปเปิดโต๊ะเจรจา กับคุณเนวิน
ครับ
นะครับโดยมีอิชินั่งอยู่ด้วยเพื่อขอตัวสุภโชคไปนะครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาได้กลับมาที่เมืองทองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นไปชั้น4ไปหาคุณละวีโหลทอง
อืม ไปแถวนวลจันทร์
ขอไปไปแถวนวลจันทร์ผมพูด
ไปแถวนวลจันทร์ ไปแถวนวลจันทร์ <chuckles>
เยอะไปใช่ไหม ไปแถวนวลจันทร์
ครับ
แล้วก็ไปขอตัว
อืม
เจ้าเตอร์
ครับวีระเทพป้อมพันธ์
วีรเทพป้อมพันธ์นะฮะ ถ้าสองคนนี้ดีลจบ
ครับอืม
ถ้าไม่จบนะคุณทิวพลจะเดินทางไปเชียงใหม่
อืมครับ
ไปเชียงราย
ไปเชียงราย
ไปพบกับคุณฮั่นมิติริยภัยรัตน์
ครับ
นะครับเพื่อ ดิวเอกนิษฐ์ปัญญา
อืมอืม
ประมาณนี้เพราะคุณที่ไม่พูดผมเลยต้องสันนิษฐานแบบนี้
ครับ
นะฮะ
อืมอืมแล้วก็ไปเที่ยว
เดือนหน้ารู้เรื่อง
warm up ต่อแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วก็ไปกลับญี่ปุ่นพี่บู
คุณทิวพลเขาก็ยังคอมเมนต์อีกเขาไม่พูดแต่เขาเขียนนะ
อืม <chuckles> ครับ
ตอนนี้บุรีรัมย์เขาส่งคนมา survey ทีมแล้วพี่
เออ
ซึ่งคนที่ไปเนี่ยนะครับคุณที่ไม่พูดผมเดาเอา
<chuckles> ครับ
ว่าเป็นลูกของสจแม็กเจ้าลีโอเป็น
อืมอืม ที่เคยเป็น
ผู้อำนวยการ
ผู้รักษาประตูเยาวชน อ่า
ใช่ชื่อลีโอหรือชื่ออะไร
ชื่อลีโอชื่อลีโอ
ลีโอแม็ก
ครับ
เป็นอดีตประตูแล้วก็เป็นประตูเยาวชนของซัปโปโร
สูง180อ่า
ตอนนี้เป็นผู้จัดการของอะคาเดมี่
<chuckles>
บุรีรัมย์นะครับ
ครับ
ก็ไปอยู่ที่ซัปโปโรละ
อืม
เดินทางไปเมื่อ3 วันที่แล้วคนที่ไปส่งเนี่ยถ้าผมเดานะก็มีสจแม็ก
ครับ อืม
มีเยาวชนบุรีรัมย์ทั้งทีมไปส่ง
อ่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยไปฝึกซ้อม เป็นเยาวชนอยู่กับ
ไทเกอร์ชื่อไทเกอร์ไม่ใช่ลีโอขออภัย
ไทเกอร์ อ่า
ลีโอคนน้องไทเกอร์คนพี่เอ๊ะ
และ
ลีโอคนพี่ไทเกอร์คนน้องใช่ลีโอเป็นสจ
แล้ว แล้วเขาไปเรียนด้วยอืม
นี่แสดงว่าคุณที่เนี่ย ก็
รู้จักเขานี่
รู้จักเขานี่แสดงว่าที่ผมพูดไปนี้ไม่มั่วใช่ไหมเขาไปใช่ไหมตัวแทนของบุรีรัมย์ไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับอืม
แล้วผมก็ไม่มั่วเดี๋ยวพอจะเดาคุณทิวาพลได้ถูก
อืม
นะฮะส่วนเส้นทางที่จะไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดเพราะว่าเขาก็ไม่ตอบมา
อืม
ถ้าเขาตอบมาว่าถูกก็โอเคเลยนะฮะอย่างคุณพรชนกบอกว่าเอาฮาเลยอ่ะก็เอาฮาเพราะเขาไม่พูดไงถ้าเขาพูดผมจะโทรสัมภาษณ์แล้วว่าเฮ้ยทีจะมาหรืออะไรยังไงนะครับ
<chuckles> อืม เด็กดิเขาบอกว่าให้ไปตะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ตามคลิป ใน IG ผมได้เลยเนี่ยคือมันต้องมีลีลาแบบนี้
เออ มาเรียกลูกค้าเหรอเนี่ย <laughs>
มาเรียกลูกค้านี่คือทูตลูกหนังฐานแท้นะฮะ
ครับอืม
คือมาแล้วแบบพอแย้มแย้มนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ตามไปดูใน IG ผมนะเดี๋ยวผมจะไปวันนี้นะฮะ คุณสติธรว่าไปเที่ยว
<laughs>
Warm Up ด้วย
อืม
แหม Warm Up นี่ จะไปตามหาใครที่เชียงใหม่
อืมโอ้ยคุณที่ไปได้หมดแหละชั่วโมงนี้เชียงใหม่เชียงราย
ครับ คุณแดงบอกว่าวีระเทพได้ไปแน่ลุงละวิพร้อมปล่อยแล้วฤดูกาลหน้าจะได้เจ้าฟาร์มสหรัฐกลับมาจากเชียงใหม่โอ้นี่รู้ลึกขนาดนั้นเลยนะฮะ
อืม อืม เออเออใช่ใช่เดี๋ยวถ้าไปเชียงรายไปหาคุณมิติเนี่ย
นี่
ครับ
สวัสดีครับพี่ปูเป้ผมไทเกอร์รายงานตัวครับนี่ไง
<laughs>
ชิตาวุฒิ อะไรนะ เดี๋ยว
นามสกุลพี่แม็กอะไรนะชัดชัยพลรัตน์
ฉัตรชัยพลรัตน์ พี่แม็ก คือข้อมูลเราอาจจะไม่แน่นนะแต่ว่านี่ไทเกอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมไทเกอร์พี่ถามหน่อยแล้วพี่ถามไทเกอร์ตรงๆเลยไทเกอร์ไม่ต้องตอบพี่นะว่าไทเกอร์กำลังไปดิวเรื่องที่จะเอานักบอลบุรีรัมย์ไปเล่นซัปโปโรใช่ไหม
ครับ
ถ้า
ไปหาที่พักรอไหม
เอาไปหาที่พักรอใช่ไหม
<laughs>
นะฮะ ก็
อืม
โอเคไทเกอร์มาแล้วคือผมบอกแล้วว่าดูทุกคนรายการนี้นะฮะถึงไทเกอร์ไทเกอร์ก็มาไทเกอร์นี่เป็นลูกสจแม็ก
ครับ อืมอืม ครับ
เป็นประตูของซัปโปโรก่อนหน้านี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ตอนนี้เป็นผู้จัดการอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์เพราะนั้นเราจะพูดอะไรมั่วๆซั่วๆเนี่ยไม่ได้เลยเขาฟังกันหมดแล้วเขาก็คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น ผู้จัดการทีมของขอนแก่น FC อยู่พี่โบอืม
ใช่ใช่เมื่อวานพ่อและไทเกอร์พี่จะบอกให้ก็คอมเมนต์เข้ามาในรายการ
ครับ
บอกว่าขึ้นขึ้นตกตกเป็นเรื่องธรรมดานั่นคือขอนแก่นนะ
<laughs>
นี่ไทเกอร์ คุณชิตาวุฒิบอกว่ามหาลัยกินเฉยๆครับพี่บูเป้
อืม
โอเคไม่มีปัญหาด้วยความเข้าใจนะ
นี่
น้องว่าอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละนะฮะแต่เดี๋ยวพอพี่รู้มาพี่ก็ถือว่าน้องไม่ได้เล่าแล้วกันพี่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ <laughs> ครับ
อ่ะร้อยเรื่องราวไปก่อนพี่คุณทิวพลประมาณนี้ประมาณนี้เล่าให้ฟังประมาณนี้ เพราะเขาไม่มีใครให้สัมภาษณ์กันอยู่
ครับ
ในเรื่องของการดีลผู้เล่นเนี่ยเพราะนั้นข้อสันนิษฐานของเรา
ใช่ครับ
ซึ่งมันคงจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลเหล่านั้นเลย
ใช่คุณสุรชัยก็บอกถ้าไป บุรีรัมย์ให้ไปสปีดไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ให้ไปวอร์มอัพ
อ๋อ เนี่ยเห็นไหม
<chuckles>
ที่นี่มันก็แสบนะ
อืม
มันบอกว่าเดี๋ยวไปสปีดก่อนพี่
อ่า
ไปสปีดนี่คือเอาชื่อของผับในแต่ละจังหวัด
ครับ
มาเป็นแลนด์มาร์ค
ผมฝาก Unseen Pub and Restaurant สปอนเซอร์ของเราด้วยที่เชียงราย
เชียงรายโอ้ ทิวพล
ครับ
ถ้าคุณไปนี่นะผมจำได้ว่าคุณเคยบอกว่าผมเนี่ยจะต้องเป็น King of Japan แล้วคุณก็พาผมตะลุยในผับโอ้โหที่จีนเลย
<laughs>
ถ้าคุณไป
เชียงราย
เชียงราย Unseen นะที่
ครับ
ผมจะปูพรมนะฮะแล้วก็โอ้โหจัดเต็มให้คุณเลยที่วาพลขอให้คุณไปนะ
ครับ ผมจะอุ้มเข้าไปเลย
อุ้มเข้าไปเลย
อุ้มเข้าไปเลย
และขากลับคุณอุ้มเอกนิษฐ์ปัญญากลับไปด้วย
อืม
นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Sport108 นะครับ